เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls อีกเช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเปิดกาชาครบรอบไป ซึ่งโอ้โหได้แต่ตัวร่วมตู้นะฮะ2ตัวหน้าตู้อิจิโกะกับอิชิดะนั้นไม่ได้เลยนะ เนี่ยวันนี้ผมจะเทหมดหน้าตักเลย 3,000 เพชรนะฮะ ถึงแม้ว่าจะหลุดเลทไปแล้วก็ตามแต่ผมจะเทหมดหน้าตักเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ 250 แรกนะฮะ จัดไป จะลุงไหมนะ จะลุงไหม โอ้โห ไม่ลุงครับ ข้ามเลย ไม่ยอมครับ มันต้องได้บ้างแหละอะ250 หลัง โอ้โห ไม่ได้ฮะ โคตรจะเค็มเลยฮะ ต่อครับ ผีเสื้อตัวเดียวด้วย 3 สเต็ปติดกันนี่แห้วมากนะฮะ ก็จัดไปดิ โอ้ ได้อิชินนะฮะ เหมือนจะตัวเก่าด้วย ไหน <laughs> ไหนอิจิโกะ เอายังไง โอ้โห ก็ไม่ได้อยู่ดีฮะ ไม่ต้องได้ตัวอะไรก็ได้ ขอแค่ได้หนึ่งในสองตัวหน้าตู้นี้ผมก็โอเคละ ลุงไม่ขึ้นเลยนะฮะ ขึ้นแค่ทีเดียวเองนะ ยาวๆเลยครับ โคตรจะเค็ม เอามาว่ะ
姿は変わってもクインシーの誇りは決して変わらない。
โอเคครับ สวย เรียบร้อย โอ้โห จัดไปครับ ได้ชิดะมาแล้วครับ สเต็ปต่อไปกันเลย สบายใจ <laughs> โล่งไปที โอ้โห แต่โคตรจะเกลือเลยนะ การเปิดครั้งนี้ของผมอะแต่ผมได้อิชิดะ ผมว่าโอเคแล้ว ว่าผมปกติผมไม่ค่อยปล่อย auto หรอก ผมจะเล่นมือตลอด อิชิดะมันเป็นเหมาะกับการเล่นมือฮะ auto มันเหมาะพวกไอเซนอะไรประมาณนี้นะ มาครับ 2 สเต็ปสุดท้าย จะได้ไม่ได้ฮะ โอ้โห อีกสเต็ปหนึ่ง สุดท้ายละ เพราะว่าเพชรผมไม่พอที่จะเปิดอีกสิ่งสเต็ปแล้วนะ อันนี้เป็นสเต็ปสุดท้ายของจริงอ่ะ โอ้โห ไม่ได้เลยครับ ได้อิชิดะตัวเดียวฮะ แล้วก็พ่ออิจิโกะฮะ เรียกได้ว่าโคตรเค็มเลย กับการลงทุน 3,000 เม็ดนะ ผมบอกแล้วถ้ามันหลุด rate อะ คือมันแย่มากฮะ แต่ว่าสำหรับผมนะ ได้อิชิดะมาแล้วก็ถือว่าโอเคละ ช่างมัน 3,000 เม็ดที่ปิวไปก็ยังดีฮะ ดีกว่าศูนย์เปล่าในตอนแรกนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะ สวัสดีชาวเกลือทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ